สุดท้ายได้ความว่าเป็นกรณีที่คนร้ายเนี่ยนะครับแค้น ที่ไปจับพี่สาวที่มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดในพื้นที่ ก็เลยมาวางแผนฆ่ากลางงานแต่งงานที่ว่านี้เนี่ยน้องไบร์ท
ผู้ต้องหาก็คือนายกิติศักดิ์หรือว่าเบิ้ลรอดจันทร์นะคะก่อเหตุยิงนายชวลิตสุวรรณรักษ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ที่
ที่จังหวัดตรังนะฮะ
8 ตำบลทุ่งต่ออำเภอห้วยยอดค่ะเหตุเกิดกลางงานแต่งเลยนะคะเมื่อ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุตำรวจสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้เมื่อ 13 พฤษภาคมโดยทางโรงพักห้วยยอดนั้นจับได้พร้อมกับของกลางอาวุธปืนพกสั้นที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ โดยสอบสวนทราบว่าวันเกิดเหตุนั้นอาวุธปืนกระบอกนี้ลูกชายของ คนหนึ่งนำติดตัวไปที่งานเลี้ยงงานแต่งงานก่อนที่ต่อมานายกิติศักดิ์หรือว่าเบิ้ลซึ่งเป็นผู้ต้องหาจะเอาปืนกระบอกนี้มายิงนายชวลิตจนเสียชีวิตแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ เมื่อวานนี้ก็นำตัวมาแถลงข่าวแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่บริเวณอบต.ทุ่งต่อซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงงานแต่งงานตำรวจก็มาคุ้มกันรักษาความปลอดภัยเป็นจำนวนมากป้องกันญาติของผู้เสียชีวิตนั้นรุมทำร้าย
โอ้โห นี่นะฮะ แค้นแต่วางแผนยิงยังไงก็ไม่ทราบไปยิงการงานแต่งงาน
ใช่คือสาเหตุของการฆ่าโหดครั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเกิดจากความโกรธแค้นนายชวลิต นั้นนำกำลังเข้าตรวจค้นจับกลุ่มพี่สาวและญาติที่มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดในพื้นที่คือคุณชวลิตเนี่ยอย่างที่บอกนะคะมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบก็มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ที่มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดหนึ่งในนั้นคือพี่สาวของผู้ก่อเหตุได้โอกาสเขาบอกกลางงานแต่งนี่แหละเอาอาวุธปืนของกลางมาใช้เลยนะคะ
ครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ 4 ทุ่มของคืนก่อน